นิมนต์ครับ
ฉะนั้นญาติโยมที่มากราบไหว้ขอพรบารมี ต่อองค์พระพุทธมหามงคล หรือตามที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มรับทรัพย์เสร็จแล้ว กราบไหว้ขอพรบารมีเสร็จแล้วโยมก็ต้อง ออกมานอกโบสถ์ถือขันธ์ห้า ถือขันธ์ห้ามาถึงจุดนี้แล้ว โยมจะต้องถือขันธ์ห้านี้เวียนสามรอบ รอบที่หนึ่ง ถ้าโยมท่องได้ก็ท่องอิติปิโสภควาคือส่งพุทธคุณ หนึ่งรอบ รอบที่สอง ท่องท่องสวากขาโตหรือธรรมคุณ รอบที่สามท่องตุปฏิปันโนหรือสังฆคุณ พุทธคุณหนึ่งรอบธรรมคุณหนึ่งรอบสังฆคุณหนึ่งรอบ แต่ถ้าญาติโยมไหนท่องไม่ได้ จะมาให้กำหนดพุทพุทโธพุทโธสามรอบ ตรงนี้เพื่อเป็นอนุสติเพื่อเป็นการมงคล เพื่อโยมออกกำลังกายที่ได้เหนื่อยชนิดได้เหงื่อออกจะได้เป็น มีความ มั่นคงในจิตใจว่าเรามาทำพิธีนี้พิธีจริง พิธีอันนี้เพื่อเป็นกุศโลบายให้ญาติโยมนี้ได้เข้าวัด ไม่ใช่เป็นเพทุบายเป็นกุศโลบายให้โยมเข้าวัดและเมื่อโยมเข้าวัดแล้วโยมสบายใจจุดธูปจุดเทียนปิดทองเสร็จสบายใจมาทำพิธีปฏิบัติ ยุบหนอพองหนอก็ได้สัมมาอรหังก็ได้หรือพุทโธก็ได้โยมสามรอบ ถ้าตรงนี้เสร็จแล้วโยมก็ต้องไปสามรอบครบแล้วโยมถือขันธ์ห้านี้ไปที่ ห้องที่หลวงปู่ชาลีร้อยเจ็ดปีอยู่ฉะนั้นช่วงนี้ขอเรียนเชิญเจริญพรไปตามดูเนาะไปไปตามดูที่อาตมาจะนำชี้แนะให้ญาติโยมได้เข้าใจรู้ว่าเป็นตรงไหนบ้างขอเจริญพร
ทางร่มดีไหมหนูว่า
มันที่เข้าไปหมดแหละ
ไปเดินทางร่มก่อนเดี๋ยวเดินเดิน
แต่เดินไปโน่นเลย
ใช่ใช่
อ่า ไม่ต้องพูดนะเดินเสร็จนะ
ไม่ต้องพูดมันจะ
อืมเดินไป ยิงกันไปโน่นเลย
ครับ ตรงนู้นมันร้อนไงผมไม่อยากให้เดิน พ่อเข้าไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมวนเอง ผมแทนหลวงพ่อเดิน
อ่าใช่
พ่อเข้าไปเลยนู้นก็ได้ครับผม
เข้ารอไหนนะ
ครับผม
อ่า
ผมแทนให้นะฮะ